คอนซาโดเลซัปโปโร บุกพ่าย เอฟซีโตเกียว วันนี้ฟุตบอลเจลีก ก็มีการแข่งขัน ในเกมวันที่ เจ็ด เมษายน วันนี้มาดูผลงานแข่งขันระหว่าง เอฟซีโตเกียวเจ้าบ้านกับการบุกไปเยือนของคอนซาโดเลซัปโปโรของเจชนาธิปว่าผลการแข่งขันจะเป็นเช่นไร ผลการแข่งขัน เอฟ ซีโตเกียวทีมอันดับของตาราง สามารถเอาชนะคอนซาโดเลซัปโปโรทีมอันดับ สิบสาม ของตารางไปด้วยสกอร์ สอง ประตูต่อหนึ่ง เอฟ ซีโตเกียวได้ประตูจาก โอลิเวล่านาทีที่ หกสิบเอ็ด และ หกสิบเก้า ส่วนคอนซาโดเลซัปโปโรได้ประตูจากเอดิสันโลเปสในนาทีที่ แปดสิบสาม ส่วนเจ้าเจชนาธิปของเรานั้น ลงร่วมแข่งขันในเกมนี้ทั้งหมด หกสิบสอง นาที